ไม่ดีเลย
หยิบ Sephera แม่งไอ้เหี้ยไหนๆก็มี skin ละ ไปเลย no สน no care
The universe can encompass everything, and music can compose and record it all.
เอ๊ะได้มาจากไหนอะ มาจากไหนอะ ซื้อมาเหรอ
ซื้อมา
เท่าไหร่อ่ะ
690 ปอง มีโค้ดลด
เจ๋ แล้วมันต้องเอา skill ไหนก่อนนะพี่
I want to see
ไม่รู้หนึ่งมั้ง
edge of the universe, explore more unknown
ปั๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคุณอะไรครับเนี่ย
โอ้โหไม่งอย่างใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
Endless echo.
เสียงอย่างเท่อะพี่
มาขนาดนั้นเชียววะ
พี่ต้องเล่นแล้ว
Resonance strings.
รอยูจิเข้าครับค่อยเล่น
อ้าว อย่างที่ อุ้ย
Endless echoes.
มันต้องไอ้นี่มันต้องเพิ่มหลอด
เอาปู่ได้โอ้โห
โอ้โห เท่จังวะ เนี่ย
Collaborating with Wave is also my
เท่ จัดเท่จัด
Their songs awakened me, brought me here, and gave me new life.
เว้าวนี่แหละกูชอบ
Endless echoes.
โอ้ แต่แม่งโคตรสวยอ่ะ
Resonance strings.
นี่ดูเท่าครับ
Again in the sea of stars.
เชี่ย
ไหนๆกูก็เปิดวาร์ปแล้วกูไปช่วย carry เลยแล้วกัน
ตัวแม่จัดอ่ะ นี่สวยแล้วค่ะอยากได้ อยากได้
อยากได้ก็เติมเลยน้อง
อยากได้อยากได้ อยากได้จังเลย อย่านะกูมีอันติแล้วนะอย่านะอย่านะ แค่นั้นแหละ
Resonance strings.
ตายนะ มึงตายได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่างเอาเรื่องแล้วไอ้นี่มันเดินมาอะไรตายซะ
อันติพี่อย่างไวอ่ะพี่
นั่นแหละ นะกูได้ด้วยโอ้ my god
อันติเป็นปั๊บ
The galaxy flows because of you. Resonance strings. Yeah.
กูแต่เสียงไม่น่ารำคาญจัดอะ
Endless echo.
แรกเทนะแต่ไม่เริ่มน่ารำคาญละ
Resonance.
อยากได้มังกรนะครับโอเคเพื่อนลากเอ้ย สวย
พี่เอาปะ
มาไงวะอ้าวว้ามาแบบนี้ เอ้ยกูเนี่ยจะเฮ้ยมีอันตีแล้วใส่ฮิว
Compose the path of stars.
ทำอะไรไม่ได้ ไอ้ตรงนั้นอะไร
เอ้าเฮียไม่มีใครตามกูเลย
มาช่วยแล้วน้อง
You.
เฮ้ยโอตายไหมไม่ตาย เสียฟิก
Endless echo.
ต่อเรื่อยๆ
Stars, sing.
เฮ้ยอย่าปูโป๊ะ แพนด้าอยู่ตรงนี้อะไรนี่
The galaxy flows because
แล้วจังหวะนี้ครับไบรอนเราไปแล้วจังหวะนี้ยังไงอ้าวปู่ดี
stars sing.
เอา
Resonate with the
จะตายแล้วนี่
จะตายอยู่แล้ว
rhythm of the
ปู่เสียวฟิกครับ
end.
อะไรครับในมุมนั้นและอิกกี้เก็บมาได้แล้วกู assist ได้ไงวะ ไม่รู้ช่างแม่ง
Things on my It may seem lonely in the vast universe.
ตาย ลาดแบบสวยๆไหมไม่ เอ้ยไม่ใช่
Haven't I found those who
กูปา skill ต่อเฉยๆไม่ได้ลาด
<laughs> Resonance strings. Stars sing.
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะไรครับนี่
You.
ตายเรียบร้อยคืออัปเดตล่วง
With the rhythm of the universe.
ตอดหน่อยตอดหน่อย
Stars
โอ้กลาง
sing.
ทะลุหมดแล้ว
The song of exploration flows through countless stars and rivers, flying towards the boundless distance.
ล่างโบอีกแล้ว
The galaxy flows.
เฮ้ยอย่าทำเมียผมเอาผักเอาผักกูวาดมาโดนตันเองเอาเพิ่มโล่ให้
Resonance strings.
อะไรของคุณครับเอเลนดอร์ เจ็บอยู่
Stars.
ฮะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะน่ะ
Resonance
เฮ้ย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 กบอะไรครับ
compose the path of brought me to you,
เฮ้ยแล้วไฟนี้อะไรครับเนี่ยเอาตันสองสยองขวัญ
and I believe
อ้าวกบตายเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งตายไหม โดนอะไรตายวะเคิร์ฟเรียดเหรอ ใช่ double kill แบบสวยๆ
Stars
solo kill
sing. Resonance.
แล้วไอ้ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
The rhythm of the universe.
อะไรเรียบร้อยเอาโอ้ยังไงครับเพิ่มโล่ยังไง
Resonance.
ฟิกหนี รอดไหม
Endless echoes.
ตาย อ้าวอีกตัวนึงอะไรอยู่ตรงนี้
Resonance.
ทำอะไรอะวัยรุ่น
Endless echoes. Resonance. The galaxy flows.
เอายังไงดีอุ้ยตันสองสยองขวัญ ตายไหมไวรอนฟิกเข้าไปเก็บงานเรียบร้อยไวโอยังไงตายเอ้าติดคือตายเรียบร้อยเอ้ยกู
ตัวมันต้องไล่กดอันติเรื่อย
มารีวิวเอฟเฟกต์ตายเฉยๆครับนี่ถ้าตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจบเลยเหรอ โอเค
ๆโอ้ย
เย่
กลางเกมเลทเกมแน่นอน
The universe can encompass everything, and music can compose and record it all.
เฮ้ยมีท่าเต้นไปหลอดด้วยวะ ไข่ยัดไส้เอาไข่ยัดใส่ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ กินอยู่เย็น เคี้ยวเสด็จเสร็จปั๊บเคย
The song from the end of the universe will traverse the stars and reach the heart of every listener.
ก็จบไปกับการรีวิว skin Sephera skin ใหม่นะครับ ก็เป็น skin ที่โคตรสวยคุ้มราคาด้วย เจ๋งจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
And resonate with the rhythm of the universe. Resonance strings. Compose the paths of stars.